ตัวที่ไม่มีมาก็ถือว่าไม่โกรธกันนะครับทุกคน GM นะ โลที่9สีต้องสีทองแหละอุ้ยสองทองสองถลุงตั๋วแดง 250 ใบเพื่อตามหาตัวที่ไม่มีใน ID จะเกลือแค่ไหน ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนก็ห่างหายกันไปนานนะครับทุกคนนะเพราะว่าไม่ว่างที่จะทำคลิปจริงๆนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาอัปเดต ID Server 600ให้ทุกคนได้ดูนะครับทุกคนก็ตอนนี้อยู่อันดับพลังที่2เซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็ตอนนี้ให้น้องบาสเป็นคนเล่นนะครับทุกคนนะเป็นน้องบาสริมุรุนะก็ตอนนี้ก็พลังที่40 ล้านนะครับทุกคนแล้วก็ผ่านด่านตอนนี้อยู่อันดับที่9ทุกคนตัวละครสุดแกร่งอันดับที่4นะแล้วก็กิลก็อยู่อันดับที่1ของเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนนะเป็นกิลของน้องสมาร์ทนะครับทุกคนตอนนี้ก็ตามอันดับ1มาเหมือนจะติดไหมไม่น่าจะติดนะครับทุกคนนะก็อยู่ที่40 ล้านนะครับวันนี้นะอันดับ1ก็ล่อไป58 ล้านนะครับทุกคนซึ่งตัวละครของผมก็จะมีเป็นซุยริวครับผมแล้วก็เป็นคิงแล้วก็เป็นเจ้าเฟย่าไฟเฟม แล้วก็เป็นโบลอสนะครับทุกคนแล้วก็มีโอซากะแล้วก็เป็นเจ้าโกเคสึนะครับทุกคนตอนนี้นะตัวในทีมนะครับทุกคนก็พลังที่40 ล้านนะตอนนี้นะ เดี๋ยวรีวิว ID ถ้าใครอยากดูเดี๋ยวคอมเมนต์มาไว้นะกันเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบละเอียดให้ทุกคนได้ดูอีกหนึ่งทีนะครับทุกคนสำหรับ ID นี้นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปสุ่มกันนะครับทุกคนสำหรับเจ้าตั๋วแดงนะกิจกรรมตรงนี้ผมพาไปดูก่อน กิจกรรมตั๋วแดงอยู่ไหนเอ่ยตั๋วแดงตั๋วแดง นี่นะครับทุกคนนะกิจกรรมอัญเชิญพิเศษนะครับผมก็เราจะสุ่มตามล่าหานี่นะครับทุกคนกล่องเลือกหินนะเพราะผมจะเอาไว้ทำพูริพิซันเนอร์ SSR บวกกันนะสำหรับใน ID นี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไปสุ่มกันแล้วกันแต่ก่อนไปสุ่มทุกคนตอนนี้ผมมีบริการรับเล่น ID One Punch Man The Strongest นะครับทุกคนนะก็วันละ35 บาทนะก็จะเป็นการเคลียร์ quest บวกดูโฆษณานะและโปรโมชั่นตอนนี้นะครับทุกคนพิเศษระหว่างนะ จ้าง3วันนะครับทุกคนดันพลังฟรี1ครั้งไปที่อื่นอาจจะต้องเสียตังค์ในการดันพลังนะแต่ของผมเนี่ยดันฟรีนะครับทุกคนนะเพียงคุณจ้างผมเล่นเนี่ย3วันนะครับผมก็จะดันพลังไปเลยฟรี1ครั้งนะใครสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ Facebook นี้ได้นะครับทุกคนนะก็ตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับทุกคนนะก็จะมีคิวนะครับผมก็ทักมาสอบถามกันก่อนนะครับผมมาผมพาไปดูตัวละครที่ยังไม่มีใน ID นี้นะในตัวละคร SSR นะตอนนี้ก็จะมีเจ้าเกวินทุกคนที่เราจะไม่สามารถเปิดได้อยู่แล้วเพราะว่าตัวนี้มันอยู่ในตู้ตัวม่วงก็จะมองข้ามไปก่อนนะครับทุกคนตัวที่เรามองหาก็จะเป็นอัศวินจักรกลเกโลเกโล กาโร่แล้วก็เป็นวัคซีนแมนร่าง2นะส่วนพิกอตเนี่ยอันนี้อาจจะไม่มีในตู้นะผมว่านะเดี๋ยวผมพาไปเปิดดูกันแล้วกันทุกคนว่าพิกอตมีในตู้หรือเปล่านะฟึบฟึบ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยนี่ตู้นี้นะครับทุกคนเหมือนจะไม่มีพิกอตนะครับทุกคนไม่มีพิกอตนะสำหรับตู้นี้นะก็จะเป็นตัวที่ผมต้องการมีกาโร่ เกโรแล้วก็เป็นเจ้าวัคซีนแมนร่าง2แล้วก็อัศวินจักรกลนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันแล้วกันนะครับทุกคนเราจะสุ่มทั้งหมด220ใบนะเดี๋ยวจะเกลือไหมไปดูกันเลยครับทุกคน10ใบแรกไป ขออนุญาตกดลุ้นแล้วกันนะ10ใบแรก ขอลุ้นหน่อยไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีอะไรครับผมจังหวะนี้โอ้สีม่วงกดข้าม สีม่วงกดข้ามเลยคน โอ้โหเป็นฟูบุกี้นะครับทุกคนต่อไปครับผมกดข้ามมั่ง ฟึบโลที่2ครับทุกคนเป็นอะไรเป็นอะไรโอ้โหสองม่วงโลที่3ขอลุ้นนิดนึง โลที่3ขอลุ้นนิดนึงทุกคนไซตามะกระโดดต่อยไปนะผมเป็นประกายแสงสีอะไร ปึ๊บไปปึ๊บไปจังหวะนี้โลที่3สีทองไหมโอ้โหยังไม่ทองครับทุกคน ยังเป็นม่วงทุกคน โลที่4ครับผมมา โลที่4ขอสีทองไซตามะกระโดดต่อยอุกกาบาตนะทุกคนเฮ้ยมีกระตุกนะมีกระตุกนิดนึงนะ โลที่4สีทองปะโอ้โหยังไม่ทองครับทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โลที่5ขอทีเผลอขอทีเผลอโลที่5แค่นั้นหลัก มีกระตุกนิดนะ กระตุกไหมล่ะโลที่6กดข้าม แม่งกระตุกไหมล่ะ โลที่7กดข้ามโคตรเกลือทุกคน7โลแล้วนะเฮ้ยสีทองยังไม่ออกเลย โอ้โหอนาจใจว่ะทุกคน โลที่8ทีเบอร์ โลที่8นะครับทุกคนทองต้องมานะ หนัก ผมบอกเลยว่าหนักโลที่9ผมขอลุ้นหน่อยนะ โลที่9ผมขอลุ้นหน่อยขอตัวจำกัดออกนะอย่างนี้ต้องตัวจำกัดตัวที่ไม่มีนะถ้าตัวที่ไม่มีมาก็ถือว่าไม่โกรธกันนะครับทุกคน GM นะ โลที่9สีต้องสีทองแหละอุ้ยสองทองสองทองครับทุกคน วัคซีนแมนกูอยากได้ร่างสอง กูอยากได้ร่างสอง โอ้โหอะไรเนี่ย ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลกตัวอะไรทุกคน กูมีแล้วเฟลไฟเฟมโอ้ตัวจำกัด แต่กูมีแล้วไอ้โบ โอ้ยเอามาอัพดาวให้เหรอเนี่ยโบ เอาไป ตังก็ไม่ค่อยจะมีในเกมโอ้ย คือกูมีแล้วไงโบ โอ้โหกี่โลเนี่ยทุกคนรับของกัน ตรงนี้รับมา ฟึบ กี่โลแล้ววะ รับของกันอ่ะเปิดไปเลยแล้วกันตรงนี้ ได้อะไรฟึบได้เงินไหมโอ้โหไม่ได้เงินเลยหุ้ยได้แลเลยเหรอ เฮ้ยดวงดีอยู่นะเนี่ยทุกคน ได้แลเลยนะโอ้โหถือว่าเอาเรื่องถือว่าเอาเรื่องอยู่ไหนขอดูซิผมเปิดไปทั้งหมดกี่ใบละ ปึ๊บรับมา เปิดทั้งหมด90ใบนะครับทุกคน ตรงนี้เราไปกันต่อครับผม90ใบละ ไปกันต่อฟึบอยู่ไหนตู้ ยังตามไล่นะครับทุกคนกาโลนะโลที่10ครับทุกคนไป โลที่10ยังโอ้11 11ทีเผลอเลย ทีเผลอทุกคน12ลุ้นหน่อย12ลุ้นนิดนึง12ลุ้นนิดนึงไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือ12เป็นประกายแสงสีทองไหมทองไหมโอ้ เข็มปิด13โอ้ เข็มปิด14ยังไง14โอ้15โอ้ เข็มปิด16ดูเสียงกูด้วย โอ้โห17ขอลุ้นหน่อยทุกคน17ขอลุ้นหน่อย หัวจะปวด17ครับผมเปิดไป17ปึ๊บไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือโอ้ยก้อนเกลือจริงๆ ก้อนเกลือจริงๆหน้าพุดเด้งโอ้โห18กดข้าม ยังไง ยังไง โอ้19ขอลุ้นนะทุกคน19ขอลุ้นนะ เฮ้ย190ใบ SSR เพิ่งออกมา2ตัวแล้วแม่งเป็นตัวที่ไม่ได้ใช้ เฮ้ยเกม190ใบโอ้ย200ครับทุกคน ไป200ใบมาแล้วสีทองเฮ้อเฮ้อ อีกาสาไหน แม่ง คือ หมดคำจะพูดทุกคนจริงๆไปอีก20ใบท้าย หมดคำจะพูดจริงๆ กาลงกาโลเกโรเกโร หมด คำหวังหนังน้ำตาลิน ข้าวปลาไม่ได้กิน โอ้ยรับของมาครับทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวดูดิมีตัวไหนที่เราไม่มีบ้าง ฟึบโอเคเดี๋ยวแลกอันนี้ก็ได้นะ แลกอันนี้ก็ได้เอาตัวละเดียวเอาอัศวินจักรกลมาแล้วกันครับทุกคน ไป อัศวินจักรกลปีศาจจำนวนมากโผล่ออกมาจากสมาคมฮีโร่ทรานฟอร์มซินเวอร์โอเค ถึงจะไม่ได้ตัวมันนะแต่ก็เอามาจากนี้ได้นะครับทุกคนนะตรงนี้ผมขอเอาเป็นกลยุทธ์ไล่อันติให้กับเจ้าแฟตประกายแสงนะครับผม เดือนหน้าฟึบโอเค ตรงนี้รับของไป แล้วก็ตรงนี้ผมขอเลือกเป็นฮีโร่นะครับผม แล้วก็ ทำอะไรได้บ้างตรงนี้เดี๋ยวขอดูสิ เมดโกเกซี่ผมจะไม่ได้อัพอันนี้นะ เป็นสาย นี่แล้วกัน ไหนๆก็ได้มาแล้วขอแรกเลยละกันอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยเอามาสัก100นะครับผม เอามาหมดเลย160เอามา อัพให้โกเคเซียไป อัพไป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 ตังก็ไม่ค่อยจะมี ก็อัพกันไป อัพไป ฟึบโอเค ฟึบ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 พลังเพิ่มอีกนิดนึงครับผม ได้ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับผมพลัง ก็น่าจะตันสุดๆอยู่ที่ประมาณโอ้โหรับของโอ้โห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  ของบึมของบึมของบึม แรกเลยแรกนี้แล้วกัน รับของก่อนรับของก่อนฟึบ ปึ๊บ ได้3เศษโอ้โหขาดเศษเดียวจะประสานได้แหละอดเลย ไม่เป็นไร อันนี้ผมยังไม่ได้หน่อยวะเนี่ย ขอเล่นหน่อยแล้วกัน ตรงนี้สวยเดียวเตะไป แบกได้ครับทุกคนตรงนี้เรียบร้อย ก็ตอนนี้พลังก็น่าอยู่ที่40,500,000นะครับทุกคนนะวันนี้นะ ก็เดี๋ยวผมขอไปทำภูริแป๊บหนึ่งนะครับภูริอยู่ไหนอัพเพลไฟกัน ขึ้น4 ดาวก่อนไหนๆก็ได้มาแล้ว <laughs> แม่งเอ้ยมีประโยชน์เลย พลังเพิ่มมาอีก 9,000 แล้วก็เดี๋ยวทำวัคซีนแมนได้ครับตรงนี้นะ ไอ้ภูริผมอยู่ไหนวะ ภูริพิซันเน่โอ้โหผมเหลืออีกตั้งหลายเม็ดครับทุกคน กว่าจะประสานภูริได้นะเหลืออีก2เม็ดนะครับผมก็เก็บกันไปนะตรงนี้ อ่ะเปิดตั๋วม่วงก่อนจากละกัน2ใบไป ลูกแก้วโกกระเสื้อฟึบมาไหม ฟึบไม่มาเลยครับผม โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะสำหรับการสุ่มตั๋วแดงนะครับทุกคน220ใบนะก็เกลือนะครับผมบอกเลยว่าเกลือจริง เกลือเค็มปิดปีอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ รับชมเพื่อความบันเทิงครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมไป 20,000 Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมอยากให้รีวิวดีนี้คอมเมนต์มานะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ